ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีโอกาสมา เรียนรู้ คำสอนในพระคัมภีร์ที่จะช่วยเราในการดำเนินชีวิตแต่ละวัน ในใจผม ตั้งใจที่จะ จับประเด็นของการทำงานในช่วงการเปลี่ยนแปลงที่เราเจอกันอยู่ และเป็นช่วงที่เราเองต้องอาศัย คำแนะนำ ความเข้าใจชีวิตที่ดีนะครับ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มีอยู่สามทางเลือกเสมอสำหรับผู้ที่มีผลกระทบกับการเปลี่ยนแปลงอันที่หนึ่งยินดีเปลี่ยน อันที่สอง ไม่เป็นไรอย่างไรก็ได้ อันที่สามไม่เต็มใจเพราะเดือดร้อน เพราะฉะนั้นในชีวิตแต่ละวันของเราไม่ว่าที่ครอบครัวไม่ว่าที่งานไม่ว่าที่สังคมเราก็จะเจอสามกลุ่มนี้ตลอด แต่พระเจ้าบอกเราว่าถ้าเราทำสามถูก สามสิ่งที่จะต้องถูกคืออะไรบ้าง แล้วช่วงที่เรา พบกับสถานการณ์ต่างๆเราจะยังคงความรู้สึกที่ดีต่อกัน กับทั้งสามกลุ่มที่ได้ เกริ่นไว้แล้วนะครับกลุ่มที่เห็นด้วยกลุ่มที่ไม่เป็นไรและกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย เพราะว่ากลุ่มที่สามนี้จะเป็นการบริหารความไม่พอใจ ทุกครั้งถ้าเป็นการบริหารความไม่พอใจนี่ต้องอาศัย อุปนิสัยที่ดีอาศัยความสามารถที่ดีอาศัยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้ดีแล้วเราจะผ่านช่วงการเปลี่ยนแปลงนี้โดยยังคงความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนและได้ความสำเร็จในงาน ความสัมพันธ์ที่ดีเฉยๆแต่ไม่สำเร็จในงานเราก็จะไม่ผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้ไปได้นะครับ สามถูกที่ตั้งใจไว้ ในพระคัมภีร์ได้เตือนเราบอกว่า ในชีวิตของเราแต่ละวันเราต้องดำเนินชีวิตโดยความเชื่อโดยความตระหนักว่า เราเชื่ออะไรเห็นคุณค่าในอะไร นะครับและเรามีความหวังไหมเรามีเป้าหมายไหม ความเชื่อของเราถูกต้องไหมความหวังของเราถูกต้องไหม ถูกทิศไหม และ เรามีความรักมีความพร้อมมีความพอใจที่จะยังดำเนิน ชีวิตต่อไปตรงตามความเชื่อและความหวังของเราไหม ความรักจะเป็นพื้นฐานนะครับ พระธรรมของพระเจ้าย้ำเลยว่าความรักใหญ่ที่สุด ลองสังเกตดูสิครับไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าในครอบครัวของเรา ไม่ว่าจะยากดีมีจนถ้าครอบครัวไหนมีความรักความรักใหญ่ที่สุดครอบครัวนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองไปได้ แต่ถ้าไม่มีความรักไม่มีความพอใจนะครับ เราก็จะเกิดปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นพระเจ้าของเราเป็นความรัก และ เราเป็นใครที่พระเจ้าต้องการให้เราแสดงความรัก ผมเอารูปนี้มาให้พวกเราดูเพราะว่า ใน พระธรรมสุภาษิต บทที่สี่ข้อยี่สิบสามก็จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากใจ แต่ใจ ในอวัยวะของเราเนี่ยเรามีหัวใจ ออกมาจากหัวใจจริงไหม คงคงจะไม่ใช่แต่จะออกมาจากสมองมากกว่า เพราะสมองเป็นศูนย์บัญชาการของเรา นะครับแต่ว่าหลายๆครั้งภาษาของเราเราเรียกว่าใจนะครับ ทีนี้สมองของเรามีหน้าที่ทั้งหมดอยู่แปดด้านใหญ่ๆนะครับ มีตามสีที่ท่านผู้ทำ ช่วยใส่สีให้นะครับมีอารมณ์ มีอารมณ์ มีความคิด นะครับมีความ มีมีความเข้าใจ มีการเคลื่อนไหวมีการมองเห็น มีการได้ยิน มีการฟังมีการจำและมีการสื่อสาร สิ่งที่ เราต้องรับทราบและตระหนักว่าเป็นธรรมชาติของเราก็คือ มีสมองของเราหลายบริเวณที่ทำหน้าที่ทำนองเดียวกันอารมณ์ก็มีสองแห่งอะไรประมาณนั้นนะครับ จำก็มีสองแห่ง แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือว่า พลังของสมองที่ควบคุมอารมณ์นั้นแรงมากๆแรงมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพัฒนาตัวเองก็คือว่าเราต้องพัฒนาให้อารมณ์ของสมองให้ให้ให้ส่วนของสมองที่ทำหน้าที่ความคิดกับความเข้าใจให้เพิ่ม ให้พัฒนาให้ขึ้นมากๆเพราะไม่งั้นลำบากนะครับ เราเห็นคนเจ้าอารมณ์ไหม การตัดสินใจด้วยอารมณ์จิ๊กเดียว วูบเดียววูบเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะตัดสินใจด้วยความคิดด้วยเหตุผลด้วยความเข้าใจที่แท้จริงแล้ว ต้องผ่านการบังคับควบคุมตัวเองมากไหม ผลของพระวิญญาณข้อสุดท้ายคือการบังคับตน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราจะมีความเชื่อถูกต้องเราจะมีความหวังใจเราจะมีความรักแต่การบังคับใจจะช่วยการบังคับตนจะช่วยให้เราบังคับให้ขอให้เราตัดสินใจได้ถูกต้องตรงตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะฉะนั้นในแต่ละวันสิ่งที่ผมเองจะต้องพัฒนานะครับผมยอมรับเลยว่า แต่ละวัน เราอยากจะเจริญขึ้น แต่ถ้าเราไม่พัฒนาเราก็เสื่อมลง พวกท่านที่ยังอยู่ในอายุที่เจริญเติบโตพวกท่านยังจะไม่รู้สึกอย่างนี้ แต่ผมเองอยู่ในช่วงเวลาที่ผมรู้เลยว่าถ้าผมไม่พยายาม พัฒนาตัวเองเนี่ย มันจะตกลงตามโค้งแล้ว <laughs> เพราะโค้งลงนะครับ ส, สถาบันก็เหมือนกันพอไปสักพักหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าไม่พัฒนาก็จะโค้งลง และวงจรก็จะไม่กลับขึ้นไปใหม่ แต่ขอบคุณพระเจ้าว่ากรุงเทพคริสเตียนอยู่ที่นี่มาตั้งแต่หนึ่งเก้าสี่เก้า จะมีช่วงโค้งจะมีช่วงโค้งลงโค้งขึ้นแต่ขอบคุณพระเจ้าว่าปัจจุบันก็ยังมีความพร้อมที่จะโค้งขึ้นอยู่ถ้าเราเป็นข้อต่อของอวัยวะที่ดีซึ่งกันและกันที่จะประสานกันที่จะต่อ ต่อสู้หรือปรับปรุงให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือว่า เวลาเราทำงานในโรงพยาบาลในช่วงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยการแสดงออกของเราสำคัญมากๆนะครับ การแสดงออกของเราเนี่ยจะบอกเลยว่าเรายินดีเราไม่ยินดีเราสร้างความรู้สึกที่ดีกับผู้ที่มาหาเราไหมผู้ที่มาติดต่อกับเราไหมและเราเป็นตัวแทนของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนไหม แม้กระทั่งผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับเราศัตรูพระเจ้ายังให้ให้เราให้อาหารให้น้ำ และถ้าเราทำงานอยู่ด้วยกัน เราให้อาหารให้น้ำ ซึ่งกันและกันได้ไหม น่าคิดนะครับ ถ้าเราทำได้เราทำตรงตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพร แล้วสิ่งที่ผมอยากจะเน้นนะครับ สิ่งที่เราต้องพัฒนามากที่สุดก็คือบริเวณของสมองที่ควบคุมความเข้าใจ เราเข้าใจความเชื่อที่ถูกต้องไหมเราเข้าใจความหวังของเราที่ถูกต้องไหมเราเข้าใจความรักประเภทที่พระเจ้าต้องการให้เรารักไหมรักแบบที่จะให้ จะไม่เหมือนกับรักแบบที่จะได้ ต่างกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทุกคนทำงานแล้วรักที่จะให้รักที่จะช่วยจะตรงกับน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้า ก็ ขอให้เราทำได้ตามนั้นนะครับแล้วทั้งหมดนี้ จะผ่านการแสดงออกของเราในบริเวณของสมองที่ควบคุมการสื่อสารการแสดงออก เป็นหัวใจเลย และทุกครั้งถ้าเราทำงานต่อกันการที่เรามีท่าทีที่ดีมีการ เอาใจใส่ความรู้สึกมีการรับฟังมีการจดจำได้ว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเราหลีกเลี่ยงได้อย่าทำให้ใครสะดุดอันนี้เราทำได้ไหม น่าคิดนะ พระเจ้าเตือนเราเลยว่าเท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่านให้อยู่อย่าง สงบกับคนทั้งปวง ไม่บังคับคนอื่นแต่บังคับใจตัวเราเองถ้าทำได้ผมเองผมก็พยายามยอมรับว่าหลุดหลายครั้งและบ่อยครั้งจะหลุดกับคนใกล้ตัวมากกว่าหลุดกับคนไกลตัวเพราะเราไม่กล้าไปโวยวายกับคนที่เขา <laughs> เราไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับอันนี้ก็ท้าทายเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราแต่ละวันพระคัมภีร์ช่วยได้แน่นอน เพราะว่าในข่าวประเสริฐความชอบธรรมของพระเจ้าก็ได้สำแดงออก ยิ่ง โรงพยาบาลโรงเรียนที่ต้องปฏิบัติต่อชุมชนสังคมเยาวชนและผู้ป่วยในในแบบที่ต้องช่วยเหลือกันต้องเอาความรู้ความเข้าใจที่เรามี ช่วยเขาให้มากเพราะฉะนั้นเรื่องของความชอบธรรมเป็นเรื่องหนึ่งที่โรงพยาบาลต้องเน้นให้ได้และทุกคนที่อยู่ในแวดวงของการทำงานก็ต้องเน้นว่าเราทำอะไรต้องให้ตรงตามความเชื่อของเราเพื่อเราจะได้ความเชื่อมั่นและไว้วางใจจากชุมชนและจากผู้ที่เราทำงานอยู่ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเราก็จะดำรงอยู่โดยความ เชื่อที่อาจจะ ไม่ตรงกับพระคัมภีร์นะครับ เรา ที่ทำงานอยู่ที่นี่ ในการรับรู้ก็คือเราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือก ถ้าพระเจ้าทรงเลือกให้เราเป็นคนที่ดีบริสุทธิ์และพระองค์ทรงรัก ใครก็ตาม ที่มีผู้ที่รักแล้วตระหนักว่าผู้ที่รักเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่ดีที่สุดสำคัญที่สุดอันนั้นมีความหมายไหม ถ้ามีความหมาย เราก็ต้อง ตอบสนองกตัญญูขอบพระคุณผู้ที่รักเรานะครับถ้าอย่างนั้น ผู้ที่เลือกพระองค์อยากให้เราเป็นคนยังไง ถ้าจะทำงานเพื่อพระองค์แล้วพระองค์ต้องการให้เราเป็นคนยังไงมีใจเมตตา มีใจปราณีใจถ่อมใจอ่อนสุภาพใจอดทนไว้นาน ภาษาไทยมีความต่างนะครับเมตตาก็คือว่าเราทุกคนอยู่ในภาวะปกติมีความปรารถนาดีต่อกัน ถ้ากรุณาปราณี ก็หมายความว่าผู้ที่เรากรุณาปราณีเขานั้นเขาอยู่ในภาวะไม่ปกติเราต้องพยุงเขาให้กลับขึ้นมาในภาวะปกติ ต่างกันชัดเจนนะ แสดงว่าเมตตานี่เราทำได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ แต่กรุณาปราณีนี่ถ้าทำเมื่อไหร่เป็นภาวะประทับใจใช่ไหมครับ มีใครช่วยเราเราประทับใจไหม เราเราสามารถทำได้ใจถ่อมใจอ่อนสุภาพใจอดทนไว้นาน ในภาวะการเปลี่ยนแปลงเราต้องอดทนนานไหม ผมเองยอมรับว่าผมเข้าใจผิดนะครับ ตอนช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ นี่นะครับ ผมนึกว่าประเดี๋ยวเดียว แต่ตอนนี้สองปีแล้วอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นอดทนเนี่ยต้องนานจริงๆแล้วก็ความอดทนยิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยความเครียดความไม่พอใจมันจะยิ่งมากเพราะฉะนั้นการที่เรามีเมตตามีปราณีมีถ่อมมีอ่อนสุภาพต่อกันนี่ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลง ผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกันคนสมัยใหม่จะรู้ไหมคำว่าผ่อนหนักผ่อนเบา เพราะภาษานี้ไปตามช่วงเวลานะ ผ่อนหนักผ่อนเบาก็คือว่าถ้ามีอะไรที่ยังไม่พอใจยังไม่ถูกใจเราก็พยายามทนไว้แล้วเราก็พยายามให้อภัยเขาและในขณะเดียวกันเขาก็จะพยายามให้อภัยเรา เพราะคนเราเนี่ยมีสมองที่รับรู้เป็นแบบ mirror image สะท้อนกัน <laughs> สะท้อนกันสังเกตไหมครับ สังเกตนะพระคัมภีร์เตือนเลยนะครับว่าสะท้อนกันเพราะฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดยกโทษให้ท่านฉันใด พระเจ้ายกโทษให้เราไหม หลายครั้งมากๆเราเองก็ต้องทำอย่างนั้นแต่ผมยอมรับเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือว่าพอเราแซงคันข้างหน้าได้เรารู้สึกดีใจ แต่พอคนคันข้างหน้าจะแซงเราเรารู้สึกอะไรวะเออ อันนี้เป็นธรรมชาติบาปที่เราต้องระวังว่าเราต้องควบคุมตัวเองให้ได้นะครับเราเองยังไม่พ้นนะครับ อย่างที่ มีในพระคัมภีร์บอกข้าพเจ้าได้บากบั่นไปสู่หลักชัย เราไม่ได้ถึงหลักชัยเราต้องบากบั่นในแต่ละวันของเรานะครับ แล้วจงสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด หลายๆครั้งเวลาเราเจอความไม่พอใจเนี่ย ถ้าท่าทีทัศนคติของเราดีนะครับเรารักกันสักอย่างเดียวเท่านั้นเองทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่เป็นปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่เตือนเราว่า เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญเท่ากับความรักความสัมพันธ์ความผูกพันที่เรามีต่อกันนะครับอันนี้จำเป็นมากๆเลย สันติสุขของพระคริสต์ครองจิตใจของท่านพระเจ้าทรงเรียกท่านไว้ให้เป็นกายเดียวเพื่อสันติสุขนั้น ไม่ว่าเราจะคิดต่างไม่ว่าเราจะมีเป้าหมายต่างอย่างไรก็ตาม ก็อธิษฐาน ภาวนาขอให้ยังอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าและความต่างเหล่านั้นจะเป็นความต่างที่สร้างสรรค์มากกว่าเป็นความต่างที่ทำลายเพราะเราจะตกลงกันด้วยเงื่อนไขของพระเจ้าไม่ใช่เงื่อนไขของเราเงื่อนไขของพระเจ้าจะเป็น principle แต่เงื่อนไขของเราเป็น preference อันนี้คือความน่ากลัว ฉันชอบอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้โอ้ถ้าอย่างนั้นผมหยุดเลย เพราะถ้าถ้าถ้าเธอชอบถ้าคุณชอบนี้ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าที่คุณชอบดีหรือไม่ดี ผมเพียงแต่ต้องมีข้อจำกัดของตัวเองที่จะต้องบอกว่าหลักการของผมอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราเห็นพ้องต้องกันว่าเรายังตกลงกันไม่ได้ อันนี้ภาษาทางการทูตเขาใช้อย่างนั้นนะครับเราไม่ได้ทะเลาะกันนะ เราเห็นด้วยแต่เรายังตกลงกันไม่ได้นะครับ จงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์และจงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น เวลาเราเตือนสติกันเวลาเราสั่งสอนกันมีคำถามที่ชัดเจนมากๆว่าเราแนะนำเราสั่งสอนกันด้วยอารมณ์ หรือด้วยปัญญา ถ้าเราสั่งสอนกันด้วยปัญญาเราจะได้ประโยชน์ <laughs> แต่ถ้าเราตักเตือนสั่งสอนกันด้วยอารมณ์หลายครั้งเราใช้อาวุธเพิ่ม แล้วเราก็จะเสียหาย ทุกคนก็จะเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเตือนคำถามทุกคนชอบคำเตือนไหมเราทุกคนนะครับให้ข้อสังเกตเรามีที่พลังที่จะปกป้องตัวเองที่เรียก drive to defend ถ้าใครก็ตามมีพลังจะปกป้องตัวเองมากเวลามีใครเตือนเขาก็จะไม่ฟังเขาก็จะให้เหตุผลสวนกลับมาทันทีเพราะฉะนั้นข้อสังเกตของผมก็คือว่าเวลาถ้าเราเตือนแล้วเราคิดว่าเราปรารถนาดีและมีคำสวนกลับมาช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมต้องควบคุมตัวเองที่จะไม่พูดอะไรต่อเพราะว่าขณะนั้นแก้วน้ำนั้นมีฝาปิดอยู่แล้วไม่ยอมให้ใครเข้ามาอยู่แล้วไม่มีโอกาสที่เราจะทำอะไรได้นะครับร้องเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญด้วยใจโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าสิ่งดีของเราก็คือว่านอกเหนือจากสิ่งที่เราทำได้แล้วพระองค์พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะช่วยเราเพราะให้เรามีเสรีภาพในทำการดีและพระองค์จะอวยพรเมื่อท่านจะกระทำสิ่งใดด้วยวาจาหรือด้วยกายก็ตามจงกระทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูเจ้าถ้าเราทำในนามของใครนี่สิ่งที่เราปกป้องไม่ใช่ชื่อของเราเองนะครับเป็นชื่อของผู้ที่เราเป็นตัวแทนนะครับสำคัญไหมศาสนกิจทำงานในชื่อของพระเจ้าสำคัญไหมแต่ที่จริงทุกคนถ้าติดป้ายว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเมื่อไหร่แสดงว่าเราทำงานในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราเหมือนเป็นตัวแทนเราเหมือนเป็นทูตสำคัญไหมขอบพระคุณโดยพระองค์นั้นแต่นี้ถ้าทำสิ่งใดทำเหมือนกับถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ชัดเจนตอกย้ำหลายๆครั้งเราทำเพื่อผู้ที่เรารักเราจะเอาใจใส่ไหมทุกครั้งถ้าเราทำเพื่อผู้ที่เรารักเราเคารพเราจะเอาใจใส่ในงานตัวอย่างที่ดีถ้าเราถ้าเราเป็นผู้ที่นิสัยดีและพร้อมจะทำสิ่งดีนะครับสังคมไทยรับรู้เรื่องของโครงการหลวงทุกคนเข้าไปอยู่โครงการหลวงทำสุดชีวิตไหมผมรู้จักกับผู้บริหารของโครงการหลวงซึ่งท่านเองท่านก็ทำสุดชีวิตทำแบบ commit ไม่ใช่ comply commit ก็คือเต็มอกเต็มใจ comply ก็คือทำตามหน้าที่อันนี้พระธรรมตอนนี้บอกเราให้เราทำแบบ commit committed นะครับ ท่านรู้ว่าท่านจะได้รับมรดกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบำเหน็จท่านปฏิบัติพระคริสต์เจ้าอยู่ บำเหน็จของเรา หลายๆครั้ง เราอาจจะคิดว่าเราต้องรอแต่จริงๆแล้วความสุขในชีวิตแต่ละวันเราไม่ต้องรอ เพราะพระคัมภีร์มีบอกว่าเราจะเป็นสุขได้อย่างไร เราเป็นสุขได้ในแต่ละวัน ชีวิตนิรันดร์เป็นเรื่องหนึ่งที่เราใฝ่ฝัน แต่ตรงนั้นเราไม่ต้องรอในความเข้าใจของผมนะครับแต่ถ้าผมเพลิน ถ้าผมเข้าใจผิดผมยินดีรับฟังแล้วจะจะได้พยายามปรับความเข้าใจ พระเจ้าต้องการให้เรามีความสุขมีสันติ และเป็นผู้ที่เป็นพระพรของผู้ที่เราอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้ผู้ที่ทำความผิดเพราะเชื่อหรือหวัง หรือรักไม่ถูกต้องอันนั้นทุกท่านที่ทำไปก็รับผิดชอบ พระคัมภีร์เตือนเราเสมอนะครับ อย่าไปแช่ง <laughs> อย่าไปคิดร้ายกับคนอื่นไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราคือทำส่วนดีของเรา และอะไรก็ตามที่ถ้าเราคิดว่าเราไม่เห็นด้วยเราก็พยายามทำความเข้าใจให้มากที่สุด อย่าคิดร้ายต่อกันเมื่อไหร่เราคิดร้ายต่อกันอันนั้นแสดงว่าเราพยายามจะทำหน้าที่ตัดสิน และทุกครั้งเราตัดสินตัวเองกับเราตัดสินคนอื่นเรามีความลำเอียงเสมอ ยอมรับ เราตัดสินเข้าข้างตัวเองเสมอเพราะฉะนั้นหน้าที่ที่จะตัดสินว่าใครทำดีไม่ดีนั้น พระเจ้าพระองค์เป็นความชอบธรรม เราเริ่มต้นด้วยความเชื่อเราก็ต้องจบลงด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรเราให้เราได้สิ่งที่ทำสิ่งที่เกิดประโยชน์ แล้วในแต่ละวันที่มีการเปลี่ยนแปลงเราสรรเสริญและขอบพระคุณได้ไหมที่เรายังมีโอกาส เรายังมีโอกาสนะครับ เราเชื่อฟังและเราทำตามได้ไหมข้อนี้เป็นข้อที่ท้าทายเราทุกวัน ท้าทายเราทุกวัน และ เรารับใช้บนเงื่อนไขของพระเจ้าไหม ถ้าเมื่อไหร่อยู่บนเงื่อนไขของพระเจ้า ข้อตกลงที่เกิดขึ้นผมเชื่อเลยว่าจะนำสันติสุขจะนำความสัมพันธ์ที่ดีจะนำความสำเร็จที่ดีมาให้กับสถาบันของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหนก็ตาม เรารับพรไหม ทุกท่านที่นั่งอยู่ในนี้รับพรไหม ผมเชื่อเลยนะครับมีท่านผู้ใหญ่อยู่ที่นี่ท่านรับพรไหม ท่านรับพรจากพระเจ้าไหม ได้กำไรจากชีวิตไหม เพราะว่าเรามีอายุเฉลี่ยไง ได้กำไรจากชีวิตก็เป็นพระพรเราทุกคนได้รับพรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะ นำเสนอทุกท่านว่า ขอให้เรารักษาทั้งความเชื่อที่ถูกต้องความหวังที่ถูกต้องเหมาะสมและเกิดประโยชน์ และความรักที่จะปกป้องเราไว้ด้วยกันไม่ใช่ปกป้องใครคนใดคนหนึ่ง ปกป้องเราทุกคนไว้ด้วยกันเพราะเราเป็นผู้ที่พระองค์ทรงเลือกนะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ คำสอนในพระคัมภีร์ที่จะเตือนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงไปด้วย ความเชื่อที่ถูกต้องความหวังที่ดีถูกต้องและความรักที่มาจาก พระลักษณะของพระองค์ขอให้ทุกคนที่ผ่านเข้าออกในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนแห่งนี้ได้เห็นพระคุณและความรักของพระองค์ผ่านทางการประพฤติการแสดงออกของข้าพระองค์หลายทุกๆคนทุกๆหน้าที่ขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชนพ้นลาคี พระเจ้าอวยพรครับ